วิ่งว่ะ โอ้โห
มาเรียกไหม
ช้างช้าง
ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลย
เดี๋ยวทำให้ฟัง
ข้ามไปเลยรถข้างหลังจะได้ไม่เฉียวเอา
เจ้าหน้าที่ให้ข้ามแล้วค่ะ
ข้ามไปเลยครับ ผมเป็นห่วงความปลอดภัย
บางกันก็เลื่อนออกกันได้ค่ะ
ตรงนี้บังนิดนึงบอย
บังไปนิดนึง มีการบอกบังไปนิดนึง
บางกันก็เดินออกกันได้ค่ะ คนไม่เห็น
ริมถนนครับลงมาอีกครับ รถมันจะหลบหมดแล้ว
พี่เลื่อนไปหน้าเลยค่ะตากล้องขึ้นไปข้างบนเลยค่ะพี่
ซ้ายหน่อยครับ
ข้างหลังดูดูข้างหลังเลยนะคะ
บังไหม
เมื่อคืนกับมังกรมันมากเลยพี่นะ
ฮะ
เมื่อคืนมันมากเลย
นี่มังกรบอกโดนล้อมออกไม่ได้
เอ อ
ผมติดงานเสียเส้นเลย ลงไปแป๊บเดียวเอง
เออ
ถ้
าไม่ข้ามก็มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้เลยถ้าไม่ข้ามก็มาฝั่งนี้เลยครับ โอเค เกี่ยวกันนะครับถนนเราแคบ
วิ่งว่ะ โอ้โห รอมาทั้งวัน
ก็ได้มี จะออกมาสองทาง
ได้วะ
มันมีมันมีฝูงช้างออก ช้างออกมา ทางแต่ทางนั้นก็มาทางนี้ก็จบ ทางนี้ก็ออกมาแล้ว
Do you wanna? The one don't know. The one
นั่นไงดู
That one is missing the teenage
แล้วมันกำลังมา
This means he's gonna cross.
ไหนวะ